สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
จ้า โอ้กินอะไรมันถึงไหมแม่
<laughs> หืม มียังก็ลูกอะไรนะครับ
โอ้ตา ตา
บอยมีลูกสองคนครับมีลูกสองคน ตอนนี้นะครับ
ตา
อ่าจ้ะเอาอีหลามานอนมานอนเอาเอาเอาโอ้ยลมนอนแล้วบัดนี้ ลมนอนละเอา เอา เออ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  เบิ่งหาหม่องพิงแล้วบัดนี้ เอาลูกมามามาเอานอนนอนก็พอ โอ้ย โอ้ยคือขี้อ่อนแท้เนาะ ให้พ่อนอนนำแหน่ เฮ้ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อืมอืม นอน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 แล้ว เอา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  เออ อืมจุ๊บจุ๊บ มามาน้องพลอย น้องพลอยมานอนกับพ่อเลยลูก เออ อุ้ยเหม็นกี่เต้าบ่ มึงกัดกัดอย่ากัดพ่อเด้อ มันสิบาป มันสิบาป ถามพ่อบีพ่อบีจะมาหาวันไหน เออเย่ มามามาแล้ว
ถ้ามันค่อยออกคือเขาก็จะอารมณ์ดี
นะ เอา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  เออ กัดเออ เอาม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 า เออ เมื่อน่ะ มึงสิกัดบ่เอา อ่ะจุบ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  อ่ะจุบอีกจุบอีกจุบอีก ดังบ่แม่นบาทเหมือนเหรอติหึ
โอ้ใจโอ้ no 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 no
หน้าพ่อบาทเหมือนเหรอ
เอ้ยนางความจริงอะไร
โอ้ยจะเป็นข่าวเถอะเนาะ
ตีกัน ลูกตีกันนะเบิ่ง
อย่าเล่นอย่าเล่นลูกดื่ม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  ทั้งหอมทั้งหยุมคือแม่เถอะเนาะเนาะ ทั้งหอมทั้งหยุมเอา ไปแล้วมันไปแล้ว
เขาจะนอนเขาจะไปเลย
นอนรอบเดียวบ่ลูก
สิ เดียวกับตีบ้านมุ้งมันก็ไป
อีหล่าสินอนบ่นี่
ไประยองมันไปเลยเขาว่าที่จริงมันจะนอนสองแล้วเนี่ย
นอนนอนนอนลูกนอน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 
โอเคค่ะ เขารู้งาน เขาพาพ่อมาทำงานอยู่
เหม็นเหม็นโอ้ยเหม็นคนนี่เลย ครับผม เหม็นคนเหม็นนอน ลูกแฝดตีแมนครับลูกแฝดได้ลูกแฝดครับ เออ กัดแก้มพอจังเลย
พี่รู้นะ รู้นะ ทำพ่อแล้วพี่ไปจัดการเลยพี่ใหญ่มาแล้ว
หอมซื่อๆอย่ากัด กำลังคันแขว
พี่ใหญ่แล้วน่ะ
โอ้ยตายตายตายไม่ไหวแล้วนี่ตัวอันตรายขึ้นนี่ โอ้ย พ่อที่ได้เสริมดังไหม มา
พักเลยเนาะพอแล้วมา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ไปมากันอีก
เออน่ะ มัมมัมมัม เอ๊ะ เอ๊ะ เอา
No no no
เอามาพี่มาพี่มา บ่นอนเลยสองอ้ายนี่นอนรอบเดียวเลยลูกเด้อ มื้อแลงห้ามนอนเลย จอมยุทธมิตรจอมยุทธกัดอย่างเดียว เออได้ได้ได้เอามัมมัมมัมเลยลูก คนนี้รัก ครับ ขอบคุณครับ กินแล้วลูกกินแล้วกินแล้วลูกเอา กินแล้วกินแล้วกินแล้วจ้าคำแพงก่อนทอแข็ง อีกระโปคำงำหัวมึงที่มันเอิ้นตะกี้ <laughs> แม่นบ่ แม่สวยบอกให้เอื้อนอิบกระโปคำงำหัวมึงเพิ่นว่าอย่าให้ว่าอีหาอีเปรต เพิ่นบ่ให้ปล่อยจังซั่นเพิ่นให้ปล่อยว่า อีทองคำโอ้ยอีทองคำใหญ่เอ้ยสะเบิดแล้วบ้า
ยายกินหมดเลย
ทองคำจังไหนจังสิเอายากเถอะหึ ข้าเจ้าบ่ให้ปล่อย
ปล่อยไม่เจ้าเฮ็ดร้านบ้านไม่ก็จะว่าจะปล่อยห้ามปวด
ปีนั้นมันเป็นหยังบูเพิ่นได้
ตายหลายตาย11
เฮ็ด
คนเนาะอย่างกัน
เพิ่นเลยให้เฮ็ดบือบานใหม่เพิ่นเลยว่าอย่าปล่อยกัน ให้ปล่อยม่วนๆว่าซั่น ทองคำพี่ทองคำก่อนทอแข็ง อีกระโปคำงำหัว
เดี๋ยวทำให้หน่อยดีกว่า แต่เบิ่งเด้อที่เป็นไวรัลเด้อบัดนี้ ที่เป็นไวรัลคือแข่งแม่มเลยเด้อบัดนี้
โอ้ยอ่อนซ่อนลูกข่อยบ่นอนมื้อนี้
จริงกระโจ จริงกระโจจริงจริง จริงโจ
ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดงาน
จริงโจ
ฮู้ว่าสิได้ไปขึ้นเวทีบ่นอนเลยบ่ลูก
โจจริงจริง จริงจริงโจจริงจริง จริงจริงโจจริงจริง
โอ้
ไม่
ย
ตี ไข่ตีไข่
เรามาจะหมุนเนาะ
เอา
อะไร
เออ
พี่พลอยคะ
อะไร
พี่พลอยที่แต่น้องแม่
พี่พลอยรักกันรักกันลูกรักกัน
รักกันเอารักกันรักกัน
โอ้ ยไม่ใช่ไม่ใช่รักกันรักกันคนรัก
ไปรักกันหนู
รักกันลูกรักกัน
โอ
เวลานี้หนูก็มีนะคะโอ้รักพ่อรักพ่อ
้ อู้อู้เอารักพ่อรักพ่อ
รักพ่อ โอ้ย โอ้นะหนู
นี่เขามารักพ่อแล้วเมื่อกี้นี่เขามารักพ่อแล
เอาหนูก็รักหนูก็รัก้
ว
เอาหนูรักกันรักกันลูกรักกัน
รักกันรักกันเอ
เอ้
้
ย
ย
no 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 เนาะ no no จ้า no no
โนโน
โอ้โหคุณนายสะ
ไม่มีคนดึงเข้ากลุ่มอ๋อเดี๋ยวดึงเข้าตอนนี้กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับเข้ากลุ่มตอนนี้เลยเอาอีหลามาบอกคุณย่าคุณยายเพิ่นเข้ากลุ่มเร็วเร็ว
เข้ากลุ่มมาเจอหนูเด้อ
เร็ว เข้ากลุ่มมาเจอหนูนะคะ หนูทั้งสองเอารักกันลูกรักกันเอา
รักกันโอ๊ยรักกัน
โอ้ยจะเป็นรักกันครับน้องบ้านนี้เนาะเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บรักกันลูก
จุ๊บ
เอ้ย
เอาพี่เพชร
ต้องแบบนี้
พี่พลอย
เออ
โอ้ ย
เอ้ยเอามองกันมานี่
ลูกจับกิน
เอารักกัน รัก รักกันลูกรักกันรักกัน เอาลุกขึ้นมา
ดีใจ
ลุกขึ้นมารักกันเออเอาเออเออจะตีกันไหมลูก เอา
ดีแล้วเปล่านี้
โอ้ แน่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 ไม่ได้ไม่ได้ no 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 ไม่ให้ทำนะคะไม่ให้ทำค่ะ เออ ใครกดตอนนี้ก็ได้เข้าตอนนี้เพราะว่าพีวิทย์กำลังดึงคนเข้ากลุ่มอยู่นะครับ อยู่ในกลุ่มมันเป็น6,000 คนหรอปะ บันเทิงศิลป์เพชรพลอยบันเทิงศิลป์ที่ผู้ใดเฮ็ดช่อง TikTok ให้เพชรพลอยบันเทิงศิลป์ เอารักกันลูกรักกันรักกัน โอ้ย น้องพลอย น้องพลอย
โอ้จ้าหัวไห้อยู่จ้า บอกมือให้อยู่ความจริง
หน้าตาเหมือนน้องแอน
รักกันพ่อรักหอมพ่อ หอมพ่อก่อนลูกหอมพ่อก่อนหอมพ่อก่อน
เอาหอมหอม ก่อนหอมก่อนลูก
รักกันก่อนรักพ่อก่อน
ดมดากนะ เมื่อไร ตาโตขึ้นแม่แอนโอ้ยาย